ชกเลยครับออกอาวุธครับสามยก
อ้าวไม่ต้องใส่กันแล้ว มา มงคลชัยแดง
ช้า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 
โอ้ ยปราดเปรียว สมมติขึ้นไปรอก่อน
อย่าเต้นอย่าเต้นมันหนาวเออเอาเลย
หมอมาเหมือนกันมังกรน้อยกับมงคลชัย
เร็ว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 
เชิดเชิด มงคลชัยเดินเข้าหา มังกรน้อยนี่ก็ อาศัยซ้ายหน้า เตะสูงเข้าไป แล้วก็หัวด้วยแข้งขวา มงคลชัยนี่แกเดินเข้าหาต่อยซ้ายต่อยขวา แล้วก็ขวาเข้ามาตีเข่า เตะเข่า
เดินเลยเดินเลย
มงคลชัยเหมาะ แหม หัวด้วยแข้งขวาตรงนี้ สำหรับมังกรน้อย มังกรน้อยนี่ มองหาพี่เลี้ยงตลอดเวลา เอาท่าไหนดีลูกเพ่ ให้ผมทำอะไรบอกมาเลยผมจะจัดให้ปะนะ ก่อนน้อยเดินหัวแข้งขวา โดนมงคลชัยเตะสกัดด้วยซ้าย ไม่เจ็บครับเพราะว่ามันเย็นมันเย็นแล้วมันเลยความเย็นไปแล้ว มันซาครับมันเย็นซา
โอ้ยจะไปเต้นโดนไหลมันหนาวใส่เลย เฮ้ ตีไป
ตอนนี้ก็ทุ่มวงในแล้วก็ตัดขาเรื่องนี้โอ้โห ยกที่สองมาแล้วมงคลชัยเตะขาเรียราดโดนเตะสกัดด้วย
ทางทางทางออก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  เดี๋ยวไม่ชนะนะจะหมดเวลาแล้วออก
แข้งขวาของมังกรน้อย คู่นี้อาวุธทันกันรวดเร็ว
เต้นอย่าเต้น
มงคลชัยเดินหน้าเข้าหาโดนตีสกัดแล้วก็โอ้โหเข้าไปคีบตีเข่า แหม อาวุธทันกันครับ แต่ว่าใครจะหนาวกว่ากันแค่นั้นนะครับโดนหัวสกัดไป มังกรน้อย แล้วก็แทงเข่าขวาลูกนี้บิดล้มลงไปโอ้โห มงคลชัยนี่แกบิดล้ม มังกรน้อยล้มสองทีแล้ว มงคลชัยเข้าไปคีบแล้วก็ตีเข่าขวา มังกรน้อยก็ เข่าซ้ายขวาแล้วก็โดนบิดลงไปแล้ว อ้าว เตะขวามังกรน้อย เตะขวาให้เลย มงคลชัยหมัดขวาไปแล้วก็เข้าไปตีซ้าย โอ้โห ไม่เคยเชียร์มวยที่ไหนเย็นเท่าที่นี้มาก่อนในชีวิตครับ ในห้องแอร์ราชดำเนินก็ไม่หนาวไม่เย็นขนาดนี้ เอาเอาทำได้ครับทำได้ครับเตะซ้ายมังกรน้อย เตะขวา มังกรน้อยเตะขวาสองแข้งลูกนี้มงคลชัยเดินเข้าทวนแข้งขวาแต่ว่าแม่มันโดนที่ด้าน เตะขวาไปทีนึง เตะขวาเลือดไปแหมมังกรน้อยลูกนี้ โอ้โหดูสเต็ป มวยคู่นี้นี่ใช้ได้เลยทีเดียวทั้งคู่เลย
ยกที่สามยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายระหว่างมงคลชัย ส.สมานชัย บ้านกระโทแดงกับมังกรน้อย
เออทำไปทำไป
พี่น้อยสายห้า
เร็ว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 
เตะขวาเข้าลำตัวโอ้โหดอกนี้มังกรน้อยทำดี มงคลชัยเดินก็หาเตะขวาแต่ว่าต่อยซ้ายเตะขวาโดนแข้งขวาของมังกรน้อย เตะขวาเข้าลำตัวแล้วมังกรน้อย มงคลชัยก็เดินเข้าหาแต่ว่าโดนดักสกัดด้วยซ้ายหน้าสองเปิ้ลสองแข้งเลย สำหรับมังกรน้อยโอ้โห มวยคู่นี้อีกปีหนึ่งนี่แหมก็น่าจะชกกันได้สนุกเหมือนเดิมนี่แหละดูแล้วทันกันแทงเข่าซ้าย มงคลชัย มงคลชัยตั้งรับอยู่มังกรน้อยเดินเข้าหาเตะซ้ายแต่ว่าแหมเตะพลาดก็โดน โดนคืนมาโอ้ มังกรน้อยเตะกินฟรีไปลูกไปเตะขวาทีหนึ่งเตะซ้าย ตอนนี้มงคลชัยทำยังไงจะจะเบียดจะบิดไปจะแทงกับซ้าย มังกรน้อยก็เอาโดนบิดแทงขวาแม่ลูกนี้ก็เรียกว่าเข้าตากรรมการเลยบิดแล้วแทง เออ โอ้โหหมดยกที่สาม
รวบรวมคะแนน
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม ชำเลืองดูแวบหนึ่งแล้วก็หันไปที่น้ำเงินมังกรน้อย สิบน้อย